อ่านะครับ สวัสดีนักเรียนนะครับของคุณครูนะครับวันนี้เราจะมาทบทวนในเรื่องชนิดของคำในภาษาไทยนะครับระดับชั้นป สี่ ถึงป หก นะครับออนไลน์ไทยซีซั่นสอง สไตล์ครูใบเฟิร์นนะครับอ่างามไหมเอ่ยทุ่งหญ้านะครับทุ่งหญ้าอ่ะทีนี้เรามาดูกันชนิดของคำในภาษาไทยนะครับตอนนี้อ่าปึกอ่าเจ็ดชนิด เออบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะคุณครูเปิดดูเนี่ย นะครับในบาง เว็บเขาขึ้นเป็นสิบเอ็ดแล้วนะเขาขึ้นเป็นสิบสองแล้วนะ อันนั้นครูไม่พูดถึงนะลูก เราจะมาพูดกันแค่เจ็ดชนิดตามของคุณครูนะครับ เขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะอันที่หนึ่งคำนาม สองคำสรรพนาม สามคำกริยา สี่คำวิเศษ ห้าคำบุพบท หกคำสันธานเจ็ดคำอุทาน เจ็ดชนิดเจ็ดพี่น้องของคำไทยอ่านะ ปึ๊บ อ่านะไปเรื่อยๆ คำนามคืออะไรเรารู้อยู่แล้วนะแน่นอนเราเรียนมาแล้วนะครับตั้งแต่ป สาม ป สอง ด้วยซ้ำนะ คนนะสัตว์สิ่งของสถานที่ ล้วนเป็นคำนามคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกคนเรียกสัตว์สิ่งของและสถานที่เขาจะแบ่งออกเป็นห้าประเภท อ่าอันที่หนึ่งขึ้นไปแล้ว นักเรียนลองอ่านนะ อันที่สองอ่า อ่านไว้อ่านไว้อ่านะครับสาม สี่ ห้าอ่านะครับคำนามเนี่ยแบ่งเป็นห้าประเภทเขาจะมีพี่น้องทั้งหมดห้าคนนะหนึ่งเราเรียกว่าสามานยนาม สองวิสามานยนาม สามสมุหนาม สี่อาการนาม ห้าลักษณะนาม อันนี้เป็นพี่น้องของคำนามนะครับแต่ถ้าในการกลับกันนะในบางหนังสือบางเล่มเขาจะบอกว่า นามทั่วไป เราก็จะรู้จักกันก็คือสามัญนาม นามที่ชี้เฉพาะเจาะจงเราก็ต้องรู้จักกันในเรื่องของวิสามัญนามนามที่บอกหมวดหมู่นะเราก็ต้องรู้จักกันในเรื่องของสมุหนาม นามที่บอกอาการเราก็ต้องรู้จักในเรื่องของอาการนามและสุดท้ายก็คือลักษณะนามนะนะทีนี้มาดูต่อไป ปึงอ่าตัวนี้เราเรียกว่าสามานยนามอ่ะดูตัวอย่างไปเลย อ่านะดูตัวอย่างไปแล้วเขาบอกว่าสามานยนามคืออะไรนะครูบอกแล้วว่าในบางตำราเขาจะบอกเราว่าสามานยนามก็คือนามทั่วๆไปนามทั่วๆไปคืออะไรนามที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงแล้วมันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบ อ่า นะ นักเรียนลองอ่าน นะครับ อ่านสามานยนามและวิสามานยนามนักเรียนลองสังเกตว่า มันต่างกันยังไงทำไมเราถึงเรียกว่านามทั่วๆไป ทำไมเราถึงเรียกว่านามชี้เฉพาะ อ่าความต่างอยู่ที่ไหน ความต่างอยู่ที่ นะครับถ้านามทั่วๆไป เรียกอะไรก็ได้ นะเรียกอะไรก็ได้ไม่ได้จำกัดไม่ได้บอกสังกัดไม่ได้บอกความเฉพาะไม่ได้บอกเขตแต่ถ้าเป็นนามที่ชี้เฉพาะล่ะ ระบุอย่างชัดเจน นะครับระบุอย่างชัดเจนเลยว่าโอ้ เรารู้เลยว่าวันนี้เราจะเรียนภาษาไทยกับคุณครูสุทัศน์พันธ์ วันนี้เราจะเรียนรำนาฏศิลป์ไทยกับคุณครูวสันต์สิ้นเคราะห์อ่าวันนี้เราจะต้องไปเรียนเลขกับคุณครูปุณณดาอ่าอันนี้คือชี้เฉพาะให้รู้นะครับอันนี้นะเพราะนั้นเนี่ยตัวต่าง มองง่ายทั่วๆไปไม่ได้ระบุนะครับตัวไม่ได้ระบุเลยนะอ่าต่อไป ครูจะพาไปดูสมุหนาม นะครับในสมุหนามคืออะไร สมุหนามเทคนิคของเขา นะครับโทษทีนะจริงๆครูจับมาคู่กันผิดเนาะแต่ไม่เป็นไรสอนก่อนแล้วไปจำเอาสมุหนามจะมาจากลักษณะนาม ทำไมคุณถึงบอกว่าสมุหนามมันจะคู่กับลักษณะนามเพราะถ้านักเรียนสังเกตตัวสมุหนามจะเป็นตัวของลักษณะนามอยู่หน้าคำนาม นะอยู่หน้าคำนาม นะครับอันนี้เช่นเขาบอกว่าทำไมมันถึงเป็นสมุหนามล่ะ ฝูงควายป่าอาศัยอยู่ในป่าลึกฝูงเป็นลักษณะนามของควายเมื่อฝูงมาอยู่หน้าคำนามนะครับ อ่าหน้าคำนามตัวนี้นะนักเรียนดูนะฝูงมาอยู่หน้าควายมันก็กลายเป็นสมุหนาม นะเพราะมันบอกอะไรอ่ะบอกหมวดหมู่ นะอันนี้ตัวต่อไปอาการนามอาการนามคืออะไรบอกความรู้สึกบอกลักษณะอาการนะจุดสังเกตง่ายๆจะใช้การนำหน้าคำกริยา หรือความนำหน้าคำวิเศษเช่นการอ่านการเดินนะการนอนนะความรักความแค้นความดีความโกรธพวกนี้เป็นอาการนามนะต่อไป นะอันนี้แหละที่ครูบอกว่าจริงๆอ่ะครูต้องจับลักษณะนามให้อยู่สมุหนามเพื่อนักเรียนเนี่ยได้มองชัดใช่ไหมคะทีนี้ในเมื่อลักษณะนามคืออะไรอ่ะ ก็คือใช้แสดงรูปลักษณะของคำนามทั่วๆไปมักอยู่หลังคำบอกจำนวน นะภิกษุสามรูปนะ ป้าเลี้ยงแมวแมวสามตัวพูดง่ายๆลักษณะนามคืออะไรอ่ะเสื้อหนึ่งตัวกางเกงในหนึ่งตัวรองเท้าหนึ่งคู่ถุงเท้าหนึ่งคู่แหวนหนึ่งวงเนี่ยคือลักษณะนามนะเพราะนั้นเนี่ยห้าคนพี่น้องเขาอ่านะ ต่อไป คำนามมันมีอะไรอ่ะคำนามมันมีอะไรบ้างมีหน้าที่ในประโยค อันที่หนึ่งเลยก็บอกคำนามเนี่ยสามารถไปเป็นประธานของประโยคได้ แมว จับหนูแมวเป็นอะไรแมวเป็นคำนาม ความสามัคคีเป็นอะไรเป็นคำนามอยู่ในเรื่องอะไรอยู่ในอาการนามยาย อยู่ในอะไรอยู่ในคำนามแต่ถ้าเจาะลงไปในสามตัวนี้แมวเป็นคำนามเรายังจะเรียกว่านามทั่วๆไปเพราะไม่ได้ระบุชื่อแมวอ่าเพราะปัจจุบันเนี้ยแมวบางบ้านมีชื่อใช่ไหมอ่านะยายยายแหววยายแจ๋วนะยายหอยอ่ายายแจมนะพวกนี้นะอันนี้นะตรงจุดตรงนี้อ่ะต่อไป เป็นกรรมของประโยค อ่าเป็นกรรม นะกรรมนะมันจะมาในเรื่องของประโยคแล้วประธานกริยากรรมใช่ไหมฮะเป็นกรรมของประโยคนักเรียนไปโรงเรียน ตกสุดท้ายนะ แม่ทำแกงเขียวหวานไก่ นะปัญญาอ่านหนังสือนะตรงนี้เหมือนกันถ้าเราสังเกตใช่ไหมครับมันก็จะเป็นนามที่ทั่วๆไปและเป็นนามที่ทำไมเจาะจงเหมือนกัน อ่า และตัวสุดท้ายเขาบอกว่าเป็นส่วนขยายคำต่างๆให้ประโยคได้ใจความสมบูรณ์จบ นะครับไม่พูดอะไรมากเลยลองอ่านดูนะสันติและเพื่อนๆเตรียมจัดงานวันสุนทรภู่ มีส่วนขยาย ใช่ไหมครับนักเรียนลองสังเกตนะอ่านไปตามครูพายงามเดินทางไปบ้าน นางทองประสีเห็นไหมมีส่วนขยาย นะครับตรงนี้นะเพราะนั้นเนี่ย คำนามหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่เป็นประธานก็ได้สองทำหน้าที่เป็นกรรมก็ได้สามเป็นส่วนขยายก็ได้ อ่าต่อไป นะท้ายทวนชวนรู้คำนามอ่านะเราเรียนไปแล้วเรารู้แล้วนะชนิดของคำมีเจ็ดชนิดในคำนามเขาก็จะมีพี่น้องของเขาเพราะนั้นนักเรียนหยิบกระดาษขึ้นมานะเดี๋ยวคุณครูเนี่ย จะให้คำนามและนักเรียนลองสิทบทวนสิว่าในห้าพี่น้องของคำนามเนี่ย คำเหล่านี้จัดอยู่ในคำนามประเภทใด ปึง อ่านะครับ คำที่หนึ่งโรงพยาบาล คำที่สองน้ำตกเอราวัณ คำที่สามปีหนึ่งเรา คำที่สี่ฝูงลิง นะคำที่ห้าการเรียน คำที่หกสนามเด็กเล่น จดใส่กระดาษหรือยังเรียบร้อยแล้วอ่าเรียบร้อยแล้วอ่ะลองสิทวนกลับนะทบทวนชวนรู้นะครับ เอาสิ่งที่เราฟังไปเนี่ยเอามาเติม ครูให้เวลาเติมสองนาที ติ๊กตอก ติ๊กตอก แล้วก็ติ๊กตอกอ่าปึ้งมาแล้วนกเพนกวินนะโรงพยาบาล คืออะไรสามานยนามอ่า ลองกลับดูนะวิสามานยนามกับสามานยนามมันต่างกันยังไง ต่อไปนกเพนกวินมาตัวที่สองปึ้ง วิสามานยนามเห็นไหมเห็นความแตกต่างกันนะต่อไปนกเพนกวินมาแล้วอ่าเป็นลักษณะนาม ต่อไป พี่อาเป็นสมุหนามเห็นไหมสมุกับลักษณะนามถ้าเรียนสังเกตนะตัวศัพท์ง่ายนิดเดียวนะครับต่อไป อ่าการเรียนก็คืออาการนาม และสุดท้าย เออสนามเด็กเล่นนะครับเป็นสามานยนามนะครับอันนี้ในเรื่องของคำนามนะครับเรากำลังจะติดตามในเรื่องต่อไปจะมีบุพบทมีคำสรรพนามด้วยนะครับในเรื่องของคำนามนี้นะเห็นไหม ในภาพอ่าในภาพครูถามเรื่องในภาพดีกว่าเป็นคะแนนเป็นคะแนนอ่า ในภาพที่นักเรียนเห็น อ่านักเรียนเห็นอะไรบ้าง นะครับนักเรียนเห็นอะไรบ้างอ่าแล้วนักเรียนลองดูซิสิ่งที่นักเรียนเห็นเนี่ยนักเรียนลองจับออกมา แล้วเรียนลองตอบครูซิว่า เป็นนามอะไรเป็นคำนามประเภทอะไร อันนี้เราเรียกว่าบวบญี่ปุ่นอ่าบวบญี่ปุ่น นะครับอันนี้นะเราก็ปิดท้ายลงนะครับด้วยภาพสุดท้ายที่คุณครูทิ้งปริศนาให้เราทุกคนได้ทวนชวนคิด ในภาพเห็นอะไรบ้างเราลองดึงออกมา แล้วลองเขียนคำตอบไว้ เรียนไทยออนไลน์สไตล์ครูใบเฟริน์ซีซั่นสองโปรดติดตาม ตอนต่อไป สวัสดีครับ